สวัสดีค่ะ ชื่อพี่พิมพ์นะคะ พักอยู่แถวถนนสายไหมค่ะ ทำงานอยู่ที่ สปาแถวย่านวัชรพลค่ะ วันนี้มาเรียนทำแว็กขนค่ะ
ตั้งแต่เช้าก็เข้ามาก็คุณครูก็ให้อ่านเอกสาร เกี่ยวกับขั้นตอนการทำแว็ก ค่ะ แล้วก็ก็ดูวิธีอ่านให้เข้าใจก่อนที่คุณครูจะเข้ามาก็อ่านคร่าวๆไป แล้วก็คุณครูก็จะเข้ามาในห้องแล้วก็อธิบายอีกทีหนึ่งว่าเป็นแบบไหนแบบไหนแบบวิธีการ ก่อนแว็กแล้วก็คุยกับลูกค้าแล้วก็ขั้นหลังจากการ แว็กเสร็จต้องทำอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ คุณครูก็แนะแนวแบบการแว็ก เอ่อเกี่ยวกับราคานะคะว่า คอร์สว่าทำแต่ละขั้นตอนราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือ คือบอก <laughs> บอกราคาให้หมดเลยค่ะ แล้วก็
ค่ะคุณครูก็ก็ให้อุปกรณ์กลับบ้านด้วย ช่วงบ่ายก็ เรียนลงนางแบบตัวจริงค่ะ ก็คุณครูก็ให้ก็สอนเกี่ยวกับการทาแว็ก ขั้นตอนการทาแว็กทุกอย่าง ค่ะนางแบบบังเอิญวันนี้นางแบบมีขนน้อยก็เลยได้แว็กแค่ แค่ขาแล้วก็จักแร้ค่ะ ก็ ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าครั้งแรก ก็ไม่เคยไม่เคยเรียนแว็กมาก่อนใช่ค่ะแต่ก็มีมีเอกสารอยู่ก็จะกลับไปอ่านเพิ่มเติม ค่ะ ก็ที่นี่ก็อยู่ใกล้บ้านค่ะมาง่ายมาสะดวกแล้วก็ ดูทาง Google แล้วก็ถามพี่สาวพี่สาวก็บอกว่าเออให้มาที่นี่เขาบอกว่า เขาก็แนะนำว่าชั้นสอง ก็เลยขึ้นมาดูที่นี่ก็มาเห็นแล้วก็ก็รู้สึกว่า ถูกใจอะค่ะ เพราะว่าดูร้านดูสะอาดเรียบร้อยดีค่ะ คืออยากจะบอกเพื่อนๆและแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าใครสนใจจะเรียนสายวิชาชีพก็ให้มาที่สถาบัน T B C นะคะเพราะมีสอนทำเล็บแล้วก็สักคิ้วแล้วก็ทำแว็ก นวดหน้าก็ให้มาที่นี่ มาง่ายมาสะดวกค่ะ